ตาเหลือกใช่ไหม
เป็นผู้หญิงแน่เลยคุณเชียง
ผู้ชาย
จะเป็นผู้ชายได้ยังไงนี่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวมึง
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ทำอะไร
สังเกตง่ายๆเลยคุณเชียง
ทำไมวะ
ดูดิ
เออ
เออ
ทะลึมทะเล เฮ้ยไปทางนู้น
นี่
นู่น เพราะวันนี้วันเงินเดือนออกไงวะ รับกันทีเหลือเกินเนี่ย
ดีหรือไม่ดีเลย
ดีมากที่สุดในโลกเลย ขอบคุณมากครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ นางเอก ผู้พี่ของพระเอกศรราม ที่เกิดวันที่สิบเก้า ธันวา แล้วน้องเฮมนี่เกิดสิบแปดมกราฮะ ส่วนผมสองมิถุนา ไกลเลยกว่าจะได้รับของเขา
นี่คุณเชียง
ฮะ
พิสูจน์ง่ายๆเลย ว่าคนนี้น่าเป็นผู้หญิง